สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ จั๊กกะบุ๋ม ประกาศขอปิดวาจาก้มหน้าค้าขายใช้หนี้ บรรยากาศที่อาศรมฤาษี ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณร้านค้าใกล้กับลานจอดรถพบว่า จั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มยังคงทำหน้าที่พ่อค้าขายปลาร้าปลาทอดทรงเครื่อง และขอไม่ให้สัมภาษณ์พูดตัดพ้อลักษณะน้อยใจ พูดอะไรอธิบายอะไรไปก็ถูกกระแสสังคมโจมตี จึงขอไม่พูดขอปิดวาจาทำมาค้าขายเพื่อใช้หนี้ ส่วนเรื่องที่จะบวชตนเองก็ยืนยันว่าจะบวช หลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจบสิ้นแล้วจะขอลาบวช ส่วนที่ทางป้าปูนาเข้าแจ้งความดำเนินคดี ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ยืนยันว่าจะค้าขายหาเงินมาใช้หนี้ ด้านฤาษีเณรทาสพุทธคุณกล่าวว่า จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มได้มาขอขายของภายในอาศรมฤาษีได้ประมาณเกือบ 2 เดือน และมีการจ่ายค่าเช่าตามปกติอยู่ที่อาศรม ก็เป็นคนอัธยาศัยดี และก็ช่วยเหลือคนอื่นเสมอ แต่ก็ไม่ทราบเรื่องที่ว่าเป็นหนี้เป็นสินอะไรกันเป็นเรื่องส่วนตัว จนมาเป็นกระแสข่าวจนถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนัก จึงอยากขอให้สังคมให้จั๊กกะบุ๋ม เชิญยิ้มได้ทำมาหาค้าขายและช่วยมาอุดหนุนปลาร้าทอดทรงเครื่องของจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มเพื่อจะได้มีเงินไปใช้หนี้ต่อ